แค่ไหนไทยนะหมอหามยากมาเลยไกลๆ้ะเออหามเมายืนเลยแต่เอาหามพอช่วยกันเนาะใส่เหาพราะเขาจะเป็นมือกล้องเำาท้นเลี้ยนั่นแหละการบอกว่าเมาบอดคนกึ้นๆแน่เออคนกึ้นนคนกึ้นๆนม่คนกึ้นคนทึ้งเนี่ยนะแล้วใครรักซรักเมนั่นแล้วอยว่าจีเฮ็ดนั่นยืมละก้อนเข้าล้วก็ยืมละก้อนอันนี้นะแต่ว่ายังที่หาเตียงใหม่มาอยู่ดอกเพราะว่าเขียนนี่บ่มีคนขายเตียง มันหา variance, ey, นาแก mm ่มาแต่หน mm. er, ้าทรายปุ้นเนาะนี่ขอจูดแถวหน้าทรายนี่ม um ีบ่มีมีบ่เบาหนึ่มีหันเพลื่อบ่ลาบอภิธานน่ะหรือว่าสั่งอย่างนั้นบ่สั่งน้ำเหลาเห็นเราเห็นสั่งน้ำบ่อน้อยบ่สั่งเตียงสัางเตียงแล้วบ่อน้อยบ่อนอภิทานนะบ่อนอไปเอาทานออกเดีมานอนก่อน

ใสรลอนแลนะ้วนตะัวนี้มันร้อนเดี๋ยวเข้าเบ้านะ แล้วใช่ห้างโพดนน่ใช่เบ็ดนองน้ำต้องใช้ที่ที่สบายดีพี่น้องสบายดีืันนี้กับมายามเบ็ดไอ้เทิดถึกตัวหนึ่งละโอ้ร้อนนะโอ้ตัวหน่่าไม่ก็ทชับจกินอยู่นี่ รบลายให้ไงน้องอันนี่แต่กยบอกว่าเลยขคันกลางคืนนะจนกีข่านาพุระกลางคืนนแม่ รมชาติได้ขึ้นมาธรรมชาตินี่ครับเห็นบ่กบถึอไปตุ่มตัวบอยู่บินคอยว่าอยู่ปล่อยบ่คอยว่ากบถึอแล้วก็บินท้บานมันบ่ตัวบ่ตัวเจ้าน้งว่าบ่เห็นสายตาบุรีที่เจ้าเนาะสายตาบุรีที่อามีแต่น้อยบ่บ่เห็นว่ากบเนี่ยน่ะแสดงว่ากบอยู่น้องนี่ก็ลายพะควรนั่นมันกินกับเวน เน่นามเมื่นี่ง่ายกบนะผู้ดินแล้วมันหอทุวด้เนะไปไปจบกิมไปได้เีเจ้าจบทีกิดจบได้ห่จบเิดีใจอาบน้ำไปยวไปก่อนไปกนก็เห็นพอแฟนอาบน้ำเป็นมูบาเทอครบลายพอแด้ต้นสวจำจริงจอยู่ไปอันนี้ไปดูห้งบนุดน้องขอห้ลายน้องขอตัวลุงแจ้งแจ้งน้อง เอยว่าเอาใช่แถวนี้ก็เรือก,กินแล้วปป่ะไช่กันแได้ลายกให้แล้วเอาไปขายนะ้ำใช่ค่าหันสับยองลองกี่กมาหนินองนี่นองไม่ดีววแต่ช่วงมีกุบเหราเก่งมันเนาะหลายไปสินนองไม่ดีเคยว่าน่าจะจะกินซ้ำสีซ้ำสีกินคำว่าผัวเธออโดนซีดูดูซีดูซีไปท,ทั้นนงน่ะไปถ่ายรูปมันเห็นเพื่อนอะรอ่ะเออกบหลายเนาะเคยเอาไปเห็นหนาโป้งนี่วาตูกำไพเห็นกบ

จ้าหน่อยนี่นั่นได้ทำงานได้พระเพทย์ไปหาเตียงมาให้เล้วได้ถ้าเราเอาเตียงแม่เตวแล้วมาแปลงเอาก็แล้วเขาซื้อมาหรือว่าตุ๊กตุ๊กผังแล้วอย่างหามไปชงแล้วหาแน่นแน่นามานอนหน่องนุ่งนะฮะแล้วหามชอยชื่อน้ำส้มน้ำหวานให้เขากินโดยเนาะมันมีหลอดแก่ดิมีนะแล้วก็ชื่อผ้าบัตรกับศาสตร์โดยเดี๋ยวพอไปเพื่อนที่ก็ได้บอลลี่นะเอาบาทนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวบอลลี่ชิด ใายเอาเบ็ดแล้วนี่เ้าจะเอาเอาเบ็ดเอาอย่างมากเนาะเอาเบ็ดเอาเอาเบ็ดเอาแนวหายาเครื่องมือทรรมาหากินมากบัดเมียเสียหายบอเห็นบัดนี่หายบอเห็นตอนนี้กุ้งใจนันเล่าอยู่ลักๆเล่าไัเป็นวัวเมียเล่าเดี๋ยวนี้ฮะตรวจท้องใบมุ้งหนึ่งไหนยังบอเห็นเมียโป้ครับขึ้นมาอยู่ทางบ่อเถิดก็ดีบายดีบอกระพายเอ้าไปได้ถึอเบ็ดกบบอกรีนี่ กบถือเบ็ดโอ้ที่เดียวได้ตัวนึงมันมันมันเป็นกังเวินเนมดีแล้วได้ทำมเก๋ได้หมาดถือกบถือเบ็ดบ่ได้มีท่านเนาะตรงนี้ห่านเพอหั่านยังได้แทนบ่ฮู้ได้มาครั้งแรกครั้งแรกวะว่านี่จะมาบอห่ออดบ่กายเลียกไปห่อใช่หรอห่ออดมองเขาดูดดินแห่ใชยผูกบ่ทิพย์มันน้ำของขอดท่าฉนุเนาะของนัจนาว่าถ่าของน้าจนาว่าถ่าสวานทางเวย์หินน้ำอ้อยวะ คอยกระโดดบุกคหอดพูแล้วไปหอดได้โดดโอ้ยหอดบ่มีหอดอันทุกเจ้าทำเพราะว่าถ้าคอยอยู่นี้คอยบอกเจ้าละเด้ว่าอันให้มาทั้งท่าสว่างเลยและทั้งท่าโครสร้างแล้วก็แวนทั้งนั้นคผื่ออยู่ทางขวามือคอยบอกเจ้าเด้ิแต่ว่าหินน้ำอ้อยครับหินน้ำอ้อยแล้วทางนี้นะเห็นน้อ้อยยุ้มมาท่านหอกคอยว่าเห็นอ้อยอยู่ผูกรอความไพ่ใช่ลายคอยดีหมดใช่ลายแล้ว อันนี้มันประธานหอด้วยนี่ฮะนั่นวะมือด้จะตีอันนั้นน่ะมือด้บ่จอยน่ะบ่มานนำน่ะบ่จอยเราบ่มาแล้วเราสั่งเจ้าเลยสั่งคอยเรื่องไหนชังแล้วเราบ่บ่ชวนเราโบบ่ชวนเราบ่ดมีเงินแด่หมู่ชวนบ่ดมีเงินเดี๋ยหมู่บ่ชวนเราเด้อราจมใช้คอยบอนนะเจ้าจมจะพ่แล้วเราจมจะคอยพร้อมหรอวะนูคอยคอยจะเป็นหมู่เราตั้งเฟสหันขาไอ้ซ้ำปีนปลาป่ะเป็นว่าวด้ายเป็นว่าวนะ ตหัวเนี่ยมามีเงินนี่นิวดีนิวดีชื่อกมาว่ะคนเาทีแหละเราเป็นตาหัวก็เนาะนิวดีได้ผ้อน่เดะจะเอาเค่อเครือย่งเนาะอพอแผเนาะบดจ่อยเนาะจะได้พอแผดมันบนมีบนขายได้บ้านนอกป่านนี่มีได้่าวเตียงปลาเต๋อ ยืมแล้วก็เอาเงินให้เล้วซื้ชาหาซิบก้อนยืมยืมค่ายืมมึ่เนาะเามีน้ำใจต่อเพิ่นเพิ่นมีน้ำใจต่อเขาแล้วไอ้เทิดเจือทางแล้วกินน้ำมอยบ่อ้เทิดมีเสื้อตัวเดียวนั่นบ่เขาจะเสื้อเขียวนั่นบ่ชมแคทไอ้เทิดเป็นแคทมานน้ำไม่ได้ใช้ไหนบ่คูบ่าเพิ่นเอาให้จนไปกอกินน้ำน้ำคูบ่าพวกนี้ เอาคนคุณถึงคนหน้าเนาะไอแมนคุมีบุญนรอเปไอแมนนัวเก่าเฉพาะก็ไม่เทอดได้เราให้เจ้าได้เอายาแล้วน้ำเนี่ยหมดเลยน้ำกินไม่ใชุ่่นแน่ะน้ำทางไม่บ่ใครก็แพ้ิ ไม่ใช้เ uhh ส <and exhausted> ื้อนั่ๆอย่าว่าวนะใช้เสื้อน้าเคียแะพอแพกิ่ข้าวเที่ยงนะพ่อไม่นพอแพยีสบายดีพอแพทยังท่านกินกินข้าวได้ก่อนหอนี่ยกำลังนั่นดีใจจินดีใจเด้เธอระดับปากจมอก ว้าวรอแล้วหมดเด็ดไฮวีไฮวีไฮวีเปลี่ยนชื่อให้จ้ะเบาจานแหนมเบาจานคือระบาดมลองเอาผมวีวีเจอยขึ้นนะมุมักวีอีกงองเอาละยาบ่ะีผมเงี้แล้วเตอนนี้ผมสั่นผมยังกัดคือเบอกกําไลให้ว่าะถกหน้าขึ้นดิ สียังบัวทะเลว่าจะบาดด้นี่อย่าเทียงกันนะเนาะไปเทียงกันอยู่ก้นหนองกูยังบัวทะเลจะบาดได้ย่านให้กันเลยน้ำถมดังแล้วเอ้ก้นหนองขับเลยบาดในล่อเลย่องกสบายบัวจืดต้องมาเห็นไฮเอเวอร์ก็ไปนั่งน้ำเนี่ยจังไหนเราก็ยังบัวลืมที่กอดเนี้ยเราคุยกันว่าอย่างไรค่ะสีเมือไหร่จะวดครับผมคือว่าให้โอกาสเราอีกเนาะไ้โอกาส์ดอีกไฮโอกาสอันให้โอกาส์ดแบบบัวเทิดครับนั่งใบอีกเรื่อยๆเพราะว่าลองรักษาบัวก้น ไอ้เเจะรัก่าียให้โอกาสอยู่แล้วบ่าวรีเพราะว่าให้ให้โอกาสตะกี้เพคนเพียงให้โอกาสแล้วให้เพียงให้โอกาสแล้วกันบอกเมียเราไปนะแปลว่าให้โอกาสก็คือบ่าเทิดหนีเล่ากับบ่มีแบบว่านี่นะบ่าวบ่มีที่เพิ่งไปพุ่นไปพี่ไปพี่ไปพุ่นแต่ไม่ได้ภูไลนะบ่าวเทิดบ่เห็นทีแล้วไปเสียไปนไอ้เทิดเราแล้ววันนี้ที่ว่าให้โอกาสนี่มีดินไม่ร้อนเด็ก็ให้โอกาสเราสร้างเนื้อสร้างตัวนั่นละ ขนาดเมียไปใจขาดรถเราป่ะมันให้แดดเนาะไอ้เธอเนาะดินแดเอาอีกคือเช็ดแลบหนาไปอีกคนึงคันบ่มหนาลูกหน่าเมียแรงมันเป็นวูบวบบาๆได้บ้าเลยคันบ่มหนาลูกหน่าเมียอะไรม่หนล้วเอาเอรีได้เจ้าได้ค่ะคอยยังจีมือเพื่อนอะไเนี่ลูกคอยให้ันบเห็นมือหนึ่งสองมือะลรมันเป็นไงอีกแหละอันนั้นไดคนเราคนีนรอลัวอะวะว่าในกระงนึง น้อยแหงเด้บอเธอเขาด้อยแหงอะไรเลยบ่เธอคิดว่าเขาสะหามมาได้บ่เตียงนะเตียงอ่ะเป็นยังไงรถไถมีบ่รถไถเราบ่เอาได้พอรู้แค่ได้รถไถนะหามอย่างมาเลยไกลเละเออหามเมาเย็นเด้แต่เขาหามพอช่วยกันเนาะแต่เขาพร้อมเขาจะเป็นมือกล้องเมาทลี้ยนั่นแหละก้าวมาเลยนะมาบอดคนกึ่งกึ้นแน่ไดะเออคนกึ่นกึ้นคนกึ่งกึ้นแน่คนกึ่งคนทึบเนี่ยนะ แม่นั่นแล้วอขว่าชีดนั้นยืมแล้วก้อนเข้ืมและก้อนอันนี้นะแต่บ่ายังขี่หาเตียงใหม่มายดกเพราะว่าเขียนนี่บอมีคนขายเตียงมันหนาแกมาแต่น้าทรายุ่เนาะนี่กับยูถวหน้าทรายี่มีบ่มีบ่บาหนมีหาเฟอเจอบ่อนเราไปเ็ดทานน่ะรือว่าสั่งนั่นบ่สั่งน้ำเราเห็ดเราสั่งน้ำบาหน้อยบ่อ่งเตียงช่างเตียงแล้วบาหน้อย บอรับท้ทานนะบอรับไปเอาทานมเดี๋มานอนก่อนครับผูกระตุกเอายืมมาแล้วเขาก็สั่งเราเมื่อไนนะแล้วแต่พระเพตน้อยได้พรเน้ดีวนี้เบมาแบบนี้เช่นอะไรบ้างเนี่ยคือตามว่าเดี๋ยวเล่นนางท่ายอย่างนี้ก็มาเลยนแได้ถ้ามาเลน้ำใดลักสมีมาอยู่แล้วมันสีไปเขาใช้ได้เอาอ่ะปุณณ์เหดบ้านนะปุณเลยอ๋ยยันเมื่อหาเรแลกครับอันอันนั้นอีกนะ ว่าเดี๋ยวลากันนะพูดแล้วครั้เมื่อพูดแล้วเราไม่ส่งอีกคันเม่เห็นหน่าเมื่อพูดแล้วคอยไปโทษบอกเล้าแล้วมาส่งอีกว่าเราโทรถามอย่นี้แ่มันไปน้ำมันก็ไปชุดบนมันแถวันเคยไปเลยเนาะเคยนันเลยบอกเห็นเท่ามันจะกลับมาอีกที่มงเก่าเนาะคอยคิดว่าคนประชามือแรกนี่เราต้องกลับมาคนประชาเ์ยคิดว่าเจ้าหนีไปอืแต่จริงเจ้าบ่ได้นี้เจ้าแววเครื่องของมาเพื่ออยู่อย่างเป็นทางการ เรา,เ<อ>าบบาเข่าใจนั้นั้นเราบได้เข่าใจเราเอาบอทิดนี่นีนน้นนนป้ารับปิดอลาด่าทั้งไหม่เลย <c oughs> เราก็น,น้อยใจบันี้หอบท้ายถุงยาตามก้นไปเรื่อยๆเราป่ะเราก็ไปหาตามที่บอนเล่าเคยเคยอยู่กับบอทิดแล้วแหละจากซีคอนไ้แล้วอยว่บอเทอิดว่าถูแและวันรบรเห็นมันกบมาี่เริ่มต้นใหม่ได้นี้แมนกลับมาอยู่ดอกบอทอิด มึงมันใจนะถ้าเราบปเห็นเจ้าจะไดนเราก็กลับมาใครคิดว่าหาเพื่อสีหอบเนาะมองเจ้าพาไปอยู่นะผมแล่ฮ้อนบ้านเะารับผมแล่ดงพุงผมแล่เพราะว่ามานั่งอยู่อันเงาอันนัน่าเจ้าฮ้อนนะตั้งแต่ยดดได้ไ่มเฮ้ยไม่ไม่ไม่เข้ามาหรือว่าเจ้าหนาวบ่ไม่ได้อันนั้าไม่ใช่ว่าหนาวเขาห่มไี่มันจะนั่งตัาแดดอีกละ ตรงใจหนาวแล้วบ่เถิดหนาวได้ดังต่างแก่เลยลาบักนังวันนี้บ่เห็นตัวสองคนสองคนหรือสามคนนี่หามได้อยู่ใครวะเปียงมันก็บริเนย์ปัญใดสี่คนยังหามได้เนาะสองคนได้สองคนเปลี่ยนกันไไดด้้คนนมับเพลาสี่คนนี่เ้ากับสีม้าสี่ห้ากับสีเปลี่ยนกันอีกเชึงเนาะสี่คนนี่หามแบกคนก็ขังรถหามมานอนก่อนฮะแล้วมาอยู่ ันละมาอยู่บ่ได้แต่วบริมาป้าแต่วบริมาจะบอเทิดอยู่นี่นะยังรอที่บ่เออเช่านี่เดี๋ยวว่าเราไปอ่ะ ไปเช่านี้บ่เถิดไปเอาอุปกรณ์ไปเอาเบ็ดเอานี่เราบ่เช่าใบไปเช่านี้บ่เถิดไปแต่ว่านี่หมอบบ่เถิดป่าบอกคืนป้าบอกมันอยู่ในถ่าเนาะกลางคืนนะต้องไปวนเขาว่าอยู่พุ่นนะ เรามาดูนี่ถ่าผัวราตอนชิเป็ดมุงกางคืน,นทางบารเทอดบัดหากมาเก้ามุงเช้าชี่มันมันไปใกล้หัวแรงแต่เวนหัวเนาะคอยคิดว่าใกลจ้จีหอดวันสี่แล้วก็จิไปอีกได้แต่ตอนมันสิไปนะเตรียมรักษาเนาะเตรียมรักษาได้บาเทอดเลยเพราะว่าอีกบุญกับบุญเนี่เยเนาะเห็นปะอีสามือ,อ,มอวันเสาร์เนาะ เนวัสาร์ถ้า,ถาบ่ได้เรียกไฮเอเธอรม่อมให้เธิดแล้วก,ก็ดูนีน่แหล้วหน่อยเาาถิดแล้วก็บโบได้ถึงขั้นลักได้ไหมเอ้ยเราไปเอาแล้วเพื่อนก็เห็นดีอยู่เจ้าของวัดน,นะเพื่อนว่าเราอยากได้พระน้อยๆนะท่านมันโตมือนี่เพื่อนอยากได้ไปแข่เนาะเพื่อนมาบูบชาแล้วเพื่อนว่าว่าเพื่อนอยากได้เนาะ เนลอกกาบมากรคะแม่ได้ส่นเราเสียเอาเปนา<อ>็นบ่น่าจะเคยเคยเคยได้ยินว่าแบบนั้นว่าบม,มียู่ได้เนาะไฟสิวงพรอ,อี่ไปอยาหม่ไหมันกินแ่อม่วตัวนี้แหละตัวลหลันะงๆล <ยา S 2> <า>งมาเขาะพอเพิ่นเยอยากมียาเห็นมัน,ม,นมันเอายากินมันกานั่นเลยเนาะพอเพิ บ่าเธอตรงเบิ่งกธอทักไรมันคืนนเอเราอมเสดน็จอยังไรเราท้มทิ่มได้เนาะต้องให้คอยให้เรากินกินปัวไปมันก็ดีปัวไปน้องกจงหน้าให้นักกว่านี่คอเห็นเด็กเล่นไล่หันมีแต่ว่าแมนแม,แม,แมนใสิได้ปึกชาเพป็นยาหือ,อายาแล้วเนาะบางท่านเออเฮากระเบิ่งแนว่ยใดมันสมาร์ฟควรแนว่ยใดมันดีเท่าไหร่กินได้อยู่บ่เหรเอาอยูเ่เป็นรักเป็นแรง่งนี้ เอาไปมันกินแล้วมันก็อยู่เฮาทำแล้วเนาะไหนไปใช้ไปเบิ่งหมดไหมจุเบิ้ธเบิจัเหน่อยกันเนาะอืเหน่อยก็เบิ้ธเอาไหมจุเรามาก่อนเฮาสิอันนั้นแลนก็ไปเบิ่งชาวสบายอยู่บ้านนั้นใจเบิ้งชาวสบายคอนเทนเตอร์ไปเอาผ้าบัดกระเป๋าดิอคอนเ็นเราคอยสิบอกเพิ่นนั่น มาถ่ายอเธิดอยู่นี้เพราะว่าไอ,เอ้เธิดอยู่หันกำลังจะตูบยันว่านางบายในะเราคิดนะนี้ว่าไอ,เอ้เธิดหนีไปว่าไอ,เอ้เธิดสิฟ้าแล้วยามใดเราคนประชาร์ตดิแท้จริงไอ,เอ้เธิดผได้เคยคิดนะนั้นนะองมันไปกระบอกมันถ่ายอยู่นี่เจ้าบวัวชวนเอาไ,ไปน้ำมันอยากไปน้ำแล้วบ่อยมันไปนำ้ำมันจะชวนชไ,ไปน้ำแล้วก็จบเหรอเหนื่ยอยบ่ ยันเนี้ยเมื่อยเริ่มไม่ไหวไปน้ำบ่ย่างไปบ่บันเป็นห่วงนี่ยันเนี้ยเมื่อยมันไกลเนาะอย่างนี้ไปน้ำถ้าไปจูพุ่นกันยานเข้าตีมันแล้วเนาะแั้เนาะี่จริงนะยันเนี่ยเมื่อยชุดท้ายไประเทศเมี่ยไปไกลเนาะดิจิตอลจะได้ดิจิตอลได้เนาะดิตอลจะเจ้าอิลีไปก็ได้ ใ่ครับัดทีจังไดน,ดน,อ,นดอนท,ทอี่นอนเองตุนบ่อเถะอยู่นหันลำบากใจเล่ากันเนาะเปลี่นใจเพิ่มอ,อ่อว<ม>่าไปแล้วเพิ่นก็นลำบากใจคือการเพิ่นก็นกนะไรว่าเถื่ยนี่จะวางเขาไปเอาเตียงมาเลยก็เอาลักเอาอย่างมานเลยก็แล้วเอาวางห่มเรียแล้วก่อนเนาะห่มดูนี่แหละก่อนอ<ม>่อแล้วบ่เถอ่ อ่าด ah, ah, ูอ่าด e> ูนั่นั่งแล้วแต่ว่าอาโอเคบาดนี้เนาะทั้งเดียวเขา็จะไปเดิมเก่เรื่องการเรื่องเตียงเรื่องพาบัสเรื่องศาสตร์ฉีดไปท่านหละที่้นูเลยเนาะ คุยกับคุณนายเป็นว่าเขาต้องคุยก่อนได้ว่าเป็นยาอย่างยางบบว่าทำชื่ซื้อชิมอิมงหาเขไ่ได้ก่อนนะจีไม่กินแล้ต้องให้เอฟซีเป็นเบิ่งน้ำกันนี่ได้พื้นบ้านถูกว่ายาตัวนี้นี่มันเป็นยาอย่างยาอย่างไดเอาอย่างกินอยกับกินผักษาแพทย์เป็นแล้วนี่แพทย์ก็ให้พ่อแพทย์จากันเจ้านั่นแหละโทรหาเบ้าสัญญาแล้วมึงนะเรื่องเทียบยาน้ำเรายัางเราเอายานั่นเพราะว่ามันถือคือเมันเบาหนะมันถือแล้วเขามาเบิ่งแล้วเขายาอย่างยาอย่างเขาจนห้วเราเคยกินยาอย่างนะเราส่งมาก็ได้กันยัง เราฝากมาพอเก็บไว้ก่อกินเนาะแมนเดี๋ยวพอจีต่อถามเราบ้างอีกทีนึงก็ได้พอเห็นไอพี่เมาเม่นอยู่ไรือว่าเขาจะหู้ว่าตัวยาแน่ไมันเป็นยาไปได้หรือจิตชื่อถือจะหาซ่มตัวยาไหมดูว่าเขาเคยเอาไปกินก่อนแม่นั่นอยู่ออมาพี่เลยแล้วก็ดีขึ้นนะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่บอริสิโอตัวกันฝากพี่น้องคนใดคนใดตามขึ้เก่าเด้อพี่น้องผิดพลาดการได้ก็ต้องขอทกขออภัยคือเก่าคือเดิมพี่น้องสบายดีพี่น้อง